เจ้าฉลามสีน้ำมัน เสือเห็นพ่อฉลามสีมันพ่อฉลามหางน้ำเงิน เธออยากเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลาม หางน้ำเงิน
ไม่ใช่ฉลาม มันคือโลมา
ไม่ใช่
<laughs> ในมืออะโลมา
แต่ว่ามันคือแม่ฉลาม
ไหนแม่ฉลามสีอะไร
แม่ฉลามสีชมพู
ไหนสีชมพูอ่ะอันนั้นมันปลาหมึก
นี่ไง ปลาฉลามอยู่ไหนคะ
นี่ไงปลาฉลามไหมตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยฉลาม ปลาโลมา มีอะไรอีกครับ
ปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว มีปลาอะไรครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์เหรอ ใช่ไหม อะไรอีกครับ
ปลากระเบน
ปลากระเบน
อันนี้อะไรมีอะไรอีกครับ
มีอะไรอีกครับ
มานะ
มาน้ำมีอะไรอีกครับ
มีสิครับ มีปลาหมึก
ปลาหมึก มีอะไรอีกครับ
อะไร